สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเช้าข่าวข้นคนข่าวเช้าค่ะคุณผู้ชมคะปิดท้ายสัปดาห์กันนะคะแล้วก็ขอเลือกข่าวที่อยู่ในลักษณะของกระแสการตรวจสอบในประเทศไทยก็แล้วกันแล้วก็เพิ่งเกิดช่วงคืนที่ผ่านมาประมาณสี่ทุ่มที่อุดรธานีนะคะการบุกค้นเรือนจำค่ะเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ก็ต้องทำตามนโยบายที่ทราบดีนะคะว่าเรือนจำกำลังเป็นเป้าทุกประเทศ เมื่อวานนี้ตอนสี่ทุ่มนะคะคุณผู้ชมคะภายใต้การนำของผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีผู้ว่าแก่นเพชรช่วงรังสีรวมถึงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีนะคะพลตำรวจตรีบุญลือกอบางอย่างแล้วก็รวมชุดปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจแล้วก็ชุดปฏิบัติหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์ประมาณสี่ร้อยนายเข้าไปค้นค่ะค้นทุกอย่างอย่างที่ควรจะค้นในเรือนจำอุดรธานีนะคะเป็นเรือนจำกลางอุดรธานีอยู่กลางเมืองเลยนะคะแต่ว่าของที่พบเนี่ยอาจจะไม่มากอย่างที่เราจะจินตนาการนะคะก็มีเจอบุหรี่เจอผ้าโป๊ผ้าเปลือยเจอช้อนส้อมที่ดัดแปลงทำให้ใช้แทนของมีคมได้โทรศัพท์มือถือเจอไหมเจอค่ะแต่ว่าตามข่าวเนี่ยบอกว่าเจอแค่หนึ่งเครื่องแล้วก็เป็นของผู้ต้องขังชาวลาวด้วยที่ซุกซ่อนอยู่ในกระบอกไม้ไผ่ที่ใช้เป็นงานฝีมือของผู้ต้องขังนะคะ และก็มีการตรวจปัสสาวะของผู้ต้องขังด้วยพบว่าเป็นปัสสาวะสีม่วงเนี่ยสิบเก้าคนใช้เวลาเกือบทั้งคืนค่ะประมาณห้าชั่วโมงได้เกือบรุ่งสางกว่าจะจบนะคะ ที่เรือนจำกลางอุดรธานีนะคะผู้ว่าบอกว่ามีนักโทษประมาณ สามพัน คนใน สามพัน คน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นนักโทษที่เกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดนะคะและเนื่องจากอยู่ใจกลางเมืองด้วยนะคะก็เลยใช้ปฏิบัติการนี้ในการบุกค้นซึ่งนอกเหนือจากนี้เองนะคะทางผู้บัญชาการเรือนจำกลางอุดรธานีผบ.ประมูลประเสริฐสุขท่านก็บอกว่าทางเรือนจำเนี่ยนะคะมีโครงการเร่งด่วนในการเฝ้าระวังการกระทำผิดของผู้ต้องขังอยู่แล้วนั่นแหละหลังจากที่มีข่าวเรือนจำอื่นถูกตรวจค้นนะคะแล้วก็เบื้องต้นมีการติดตั้งเครื่องตัดสัญญาณโทรศัพท์ไปแล้วสองจุดด้วยกันแล้วก็จะพยายามรีบขยายให้ครอบคลุมทั้งเรือนจำค่ะ
ดูเรื่องของปัญหาอีกปัญหานึงที่เกิดขึ้นต่อเนื่องนะครับมากขึ้นเรื่อยๆปัญหาสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างล่าสุดเมื่อวานนี้ก็มีปัญหาพายุลูกเห็บทั้งที่อุทัยธานีและก็ใกล้ๆกรุงเทพอย่างที่นนทบุรีก็เกิดพายุลูกเห็บเหมือนกันนะครับที่อุทัยธานีเนี่ยเขาบอกว่าตอนประมาณสักหกโมงเย็นหัวค่ำหัวค่ำครับมีพายุลูกเห็บกระหน่ำเข้ามาในพื้นที่ของอุทัยธานีอย่างรุนแรงในที่หมู่บ้านหนองพังค่าตำบลหนองพังค่าอำเภอเมืองอุทัยธานีครับพายุลมแรงถึงขนาดทำให้ต้นไม้ใหญ่หักโค่นแล้วก็เสาไฟฟ้า ยี่สิบ ต้นนะครับพัดหักโดนลมพัดเนี่ยแล้วก็หักโค่นตามลงมา ยี่สิบ กว่าต้นด้วยกันไฟฟ้าดับไปหลายชั่วโมงในช่วงหัวค่ำของเมื่อวานนี้นะครับบ้านเรือนประชาชนก็เสียหายไปมากกว่า สามสิบ หลังคาเรือนมีลูกเห็บตกลงมาด้วยลูกเห็บขนาดเท่าลูกมะนาวประมาณนั้นนะครับก็ตกอยู่มาลงมาเป็นชั่วโมงก็ยังไม่ละลายเหมือนกัน ปัญหาลักษณะลูกเห็บเนี่ยเกิดขึ้นที่ใกล้ๆกรุงเทพเหมือนกันครับที่นนทบุรีโดยเฉพาะที่เขาบอกว่าที่ตัวกระทรวงสาธารณสุขที่นนทบุรีเนี่ยมีฝนตกลงมามีลมกระโชกแรงแล้วก็มีลูกเห็บลักษณะขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยประมาณหนึ่งเซนติเมตรตกลงมานานกว่าสิบนาทีเหมือนกันนานๆจะได้เห็นทีนะครับใกล้ๆกรุงเทพมีลูกเห็บตกลงมาแบบนี้ หลายจุดเริ่มเห็นสภาพที่ที่เปลี่ยนแปลงไปแปลกมากขึ้นเรื่อยๆส่วนเรื่องของสภาพอากาศที่ร้อนจัดจนทำให้มีข่าวคราวว่า ระดับน้ำในแม่น้ำหลายจุดระดับน้ำในเขื่อนหลายแห่งนั้นลดลงอย่างน่าใจหายแม่น้ำป่าสักมีข้อมูลบอกว่าตอนนี้เนื่องจากน้ำจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนี่ยปล่อยออกมาน้อยนะครับน้ำที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นั้นมีปริมาณกักเก็บเพียงแค่ประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นและก็เป็นหนึ่งในหลายเขื่อนที่ระดับน้ำต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพอปล่อยน้ำออกมาน้อยก็ทำให้ระดับน้ำของแม่น้ำป่าสักเนี่ยลดต่ำลงจนทำให้เรือขนส่งสินค้าจำนวนมากไม่สามารถจะใช้สัญจรผ่านไปมาแล้วก็ขนส่งสินค้าทั้งขึ้นแล้วก็ล่องได้นะครับเห็นบอกว่ามีเรือขนส่งสินค้าเนี่ยต้องจอดติดชายตลิ่งรอจังหวะน้ำขึ้นมาเนี่ยเป็นระยะทางมากกว่า ห้า กิโลเมตรซึ่งทำให้สินค้าต่างๆที่จะต้องขนส่งทั้งขึ้นแล้วก็ล่องเนี่ยน้ำมันถ่านหินหรือว่าสินค้าการเกษตรเนี่ยไม่สามารถทำได้เจ้าของเรือบางคนบอกว่าเดินเรือมาเป็น สามสิบ ปีไม่เคยเห็นว่าระดับน้ำของแม่น้ำป่าสักจะลดลงต่ำได้มากขนาดนี้ อยากจะให้รัฐบาลหรือว่าหน่วยงานไหนก็ตามเข้ามาช่วยแก้ไขให้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะว่าถ้าขนส่งสินค้าไม่ได้ผลกระทบที่จะตามมาเนี่ยจะมีเยอะทีเดียวครับ
ใช่ฮะ
อืม
นี่นะฮะ แม่น้ำป่าสัก
ใช่ครับป่าสักอืม
ใช่ไหมฮะ ป่าสักนะครับท่านรองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานะครับคุณสมชายใบม่วงได้อธิบายนะครับ ว่าเรื่องของการเกิดเกิดลูกเห็บนะครับตกในเขตใกล้กับใกล้กับกรุงเทพนะครับ เกิดจากอากาศร้อนจัดสะสมเป็นเวลานานนะครับพอสะสมมากๆนะครับก็จะดันให้ก้อนเมฆยกตัวสูงขึ้นแล้วก็ยกตัวสูงขึ้นในแนวตั้งด้วยนะครับแล้วก็ทำให้ก้อนเมฆนะครับหรือว่าไอน้ำภายในเมฆเนี่ยนะครับมัน มันจับตัวเป็นเกล็ดน้ำแข็ง
อืม
นะครับแล้วก็ตกลงมาผสมเป็นน้ำบ้างเป็นน้ำแข็งบ้างก็เลยกลายเป็นลูกเห็บนะครับและในช่วงนี้นะครับก็เข้าสู่ช่วงปลายของหน้าร้อนจะเข้าสู่ช่วงหน้าฝนนะครับต้นเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะครับ วันที่สี่วันที่ห้าพฤษภาคมนะครับก็คือวันนี้กับพรุ่งนี้ กรุงเทพมหานครนั้นก็จะมีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่สามสิบแปดหรือว่าสามสิบเก้าองศาเซลเซียสยังร้อนนะครับและมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงได้สูงถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
รองอธิบดีสมชายบอกนะครับและเป็นไปได้นะครับว่าบางทีเนี่ยนะครับช่วง ช่วงปลายร้อนและเข้าสู่ช่วงหน้าฝนเนี่ยนะครับ กรุงเทพอาจจะมีลูกเห็บก็ได้ นะฮะอาจจะมีลูกเห็บตกปะปนมาก็ได้ในวันสองวันนี้นะฮะ
ครับ
ก็ติดตามดูนะครับแล้วก็ลูกเห็บที่ตกในในเมืองนะครับแล้วก็เป็นเม็ดเล็กๆเนี่ยนะครับก็อย่าเก็บมารับประทานนะฮะ
อืม อืมค่ะ
อาจจะทำให้ ท้องเสียได้เพราะมันสกปรก
อืม สกปรก
นะฮะบางคนเห็นอย่างที่ตกที่นนทบุรีเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมเป็นแบบแหมเม็ดกำลังดีเลยถ้าเอามาปุ๊บโอ้โหแล้วก็เอาแบบ
เส้นหนึ่งเส้นหนึ่ง น้ำหวานใส่
เฮลบลูบอยนะ
นี่เหมือนทำแล้วเลยนะ
แล้วก็แบบฉีก ฉีกขนมปังนะ
นี่ตกลงที่พูดคือไม่ให้เขาทำใช่ไหมคะค่ะ
แม่ก็ทำ นะฮะไม่ใช่แบบ
อธิบายชัดๆเลย
เสร็จแล้วไปเอานมข้นโรยนะ
พอแล้ว
โอ้ย
ไม่ให้ทำตั้งแต่เก็บมาแล้ว
ใช่ไหมแล้วหาอะไรปักไว้หน่อยนะเป็นยอด
อ๋อ
ครับตอนนี้ก็มีห้าสิบจังหวัดนะฮะ
ค่ะ
ที่ที่อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยคุณวิบูลย์สงวนพงศ์บอกว่าตอนนี้ประสบปัญหาภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินวงเล็บภัยแล้งนะครับภาคเหนือสิบเจ็ดจังหวัดภาคอีสานนั้นยกภาคเลยนะครับสิบเก้าจังหวัดนะครับภาคกลางหกจังหวัด
ครับ
ภาคตะวันออกเจ็ดจังหวัดภาคใต้หนึ่งจังหวัดภาคใต้หนึ่งจังหวัดนั้นคือจังหวัด
ภูเก็ต
ภูเก็ต
พี่ก็ไม่ไม่รู้อ่ะ
มันมีจังหวัดเดียว
ใช่ครับภาคใต้มีภูเก็ตจังหวัดเดียวที่ประสบปัญหาภัยแล้งนะครับนี่นะฮะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าทั้งชลประทานทั้งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเขายืนยันว่าน้ำพอน้ำในเขื่อนพอต่อการอุปโภคบริโภคและการไฟฟ้ายืนยันว่าน้ำพอกับการผลิตไฟฟ้าแน่นอนไม่ต้องห่วง
อ่า อืม
มีการประสานงานกันแล้วเรียบร้อยนะคะไม่ว่าจะเป็นกรมชลประทานหรือว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเพราะว่าเขื่อนใหญ่สองเขื่อนที่ทางภาคเหนือของบ้านเรานะคะคือเขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์เนี่ยนะคะจนถึงตอนนี้ปัญหาที่ห่วงคือว่าปริมาณน้ำน้อยนะคะก็เลยต้องมีการประสานงานคือบริหารเรื่องของพี่น้องเกษตรกรด้วยแล้วก็น้ำน้ำกินน้ำใช้ด้วยนะคะอย่างเมื่อวานอธิบดีกรมชลเองนะคะอธิบดีเลิศวิโรจน์โกวัฒนะนะคะก็บอกว่าได้มีการคุยแล้วล่ะกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเจ้าของเขื่อนใหญ่สองเขื่อนนะคะว่าต้องมีการระบายน้ำที่ต้องให้เพียงพอกับใช้ใช้และกินด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะที่ค่อนข้างจะห่วงคือพื้นที่นอกเขตชลประทานเจอภัยแล้ง
ครับ อืม ครับ
นะคะซึ่งในส่วนของผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตผู้ว่าสุทัศน์ปัทมสิริวัฒน์นะคะก็บอกว่า ก็ห่วงนะเพราะว่าปริมาณการใช้ไฟก็มีมากจริงนะคะแล้วก็สภาพอากาศร้อนเนี่ยทำให้ต้องมีการบริหารจัดการน้ำในเขื่อนซึ่งส่วนหนึ่งเวลาปล่อยออกมาเพื่อไม่ให้สูญเปล่านะคะก็ผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยแต่เมื่อวานนี้ออกมาทั้งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตและการไฟฟ้านครหลวงเลยค่ะคุณผู้ชมคะคือสะท้อนการใช้ไฟฟ้าของเราเนี่ยแหละนะคะเอาการไฟฟ้านครหลวงก่อนกันแล้วกันการไฟฟ้านครหลวงกินพื้นที่กรุงเทพเป็นหลักนะคะแล้วก็ออกไปที่ขอบกรุงเทพด้วยเล็กน้อยเนี่ยบอกว่าเฉพาะการไฟฟ้านครหลวงนะคะบอกว่าเมื่อเดือนเมษายนที่เพิ่งจะผ่านไปไม่กี่วันนะคะมีปริมาณการใช้สูงที่สุดในรอบ ห้าสิบสี่ ปีตั้งแต่การไฟฟ้านครหลวงเก็บสถิติมานะคะ
อืม
การไฟฟ้านครหลวงบอกว่าสิ่งที่ทำได้ง่ายเลยค่ะเพราะว่าตัวที่กินไฟมากสุดแล้วก็เปิดใช้มากสุดคือ air conditioner เครื่องปรับอากาศง่ายสุดตั้งที่
อ่า
ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสตรงกันกับ ยี่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสข้อแนะนำของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตบอก ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสช่วยประหยัดพลังงานได้เยอะนะคะแล้วก็การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเมื่อวานนี้ดูทั้งประเทศนะคะก็ค่อนข้างจะห่วงเพราะว่ามีการทำลายสถิติไปทั้งหมดแล้วเจ็ดรอบด้วยกันสำหรับการการใช้ไฟนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่ากลัวว่าเมษายนที่ผ่านมาจะไม่จบการทำลายสถิติกลัวว่าพฤษภาคมนี้ยังจะมีการทำลายสถิติในการใช้ไฟอยู่แต่เบื้องต้นให้ความมั่นใจว่ายังรับมือไหวแต่คาดการณ์ว่าปีนี้อาจจะไม่เท่าปีหน้าซะด้วยซ้ำปีหน้าอาจจะเพิ่มขึ้นเป็นแนวโน้มเหมือนเหมือนกันทุกปีค่ะอันนี้สะท้อนมาจากทั้งนครหลวงแล้วก็ฝ่ายผลิตนะคะ
พอดูทิศทางการใช้ไฟแบบนี้แล้วเกรงว่าปีห้าหกใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เราจะมีปัญหาขาดแคลนได้และถ้าเกิดขาดแคลนเนี่ยก็ต้อง ก็ต้องมีการจัดโซน
ครับ
นะฮะในการในการดับไฟเป็นโซนๆไปอันนี้ท่านผู้ว่าสุทัศน์ปัทมสิริวัฒน์ก็บอกมานะครับว่าปีหน้านั้นถ้าสำรองไฟฟ้าต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าอยู่ในภาวะอันตรายนะครับแต่ถ้าไม่ได้บอกเรื่องการปิดไฟอันนี้ผมบอกเองนะฮะ
ครับ
ว่าถ้าเกิดมันขาดแคลนไฟเนี่ยมันก็จะมีปัญหาได้นะครับนี่คือกฟผ.นะครับกฟผ.นี่คุณอุ๋ยน่ารักมาก คุณอุ๋ยฝ่าย
ฮะ
พี อาร์
พี อาร์ ของเขา
น่ารักมาก
ความเดือดร้อนเรื่องค่าครองชีพ เมื่อวานนายกรัฐมนตรีบอกว่าจริงๆข้าวของไม่ได้แพงเหมือนที่คนรู้สึกท่านนายกรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรบอกว่าราคาข้าวของที่แพงที่คนบ่นๆกันเนี่ยมาจากสองส่วนส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าข้อมูลที่เก็บมาจริงเนี่ยอาจจะมีส่วนอยู่บ้างแต่ว่าหลักๆท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าเป็นมาจากความรู้สึกของประชาชนหรือเปล่าอาจจะรู้สึกว่าของแพงมาตั้งแต่น้ำท่วมแล้วก็ทำให้ตอนนี้ยังรู้สึกว่าข้าวของแพงอยู่เปิดเทอมผู้ปกครองมีค่าใช้จ่ายกับลูกหลานมากขึ้นก็อาจจะสองส่วนนี้ทำให้คนไทยรู้สึกว่า ค่าครองชีพของตัวเองเนี่ยแพงมากขึ้นกว่าเดิมแต่นายกรัฐมนตรียืนยันนะครับว่าถึงแม้ว่าสินค้าหลายๆอย่างจะยังไม่กลับเข้าสู่ภาวะปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเชื่อว่าหลังจากนี้ไปในระยะยาวเนี่ยสถานการณ์ต่างๆน่าจะค่อยๆดีขึ้นแต่ว่าก็น่าสนใจนะครับมีผู้สื่อข่าวเขาไปสำรวจ
อืม
ราคาข้าวของตลาดเดียวกันกับที่กระทรวงพาณิชย์เคยไปสำรวจราคามาแล้วยืนยันว่าราคาสินค้าเนี่ยไม่ได้ปรับลดลงอย่างที่ตลาดท่าน้ำนนท์นะครับผู้สื่อข่าวเขารายงานว่าราคาอาหารสดเนี่ยขึ้นแทบจะทุกชนิดอย่างผักสดเนี่ยขึ้นเป็นเท่าตัวครับพ่อค้าแม่ค้าให้เหตุผลว่าต้นทุนผักที่มาเนี่ยมันแพงเพราะว่าอากาศมันร้อนมากขึ้นต้นทุนของ
อืม
ผักต่างๆก็เลยแพงขึ้นอย่างเช่นผักคะน้าซึ่งผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนก็ทานกันอยู่แล้วนะครับอยู่ที่เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมขึ้นจากห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมในช่วงปลายเดือนเมษาหมายความว่า สี่ห้า วันที่ผ่านมานั้นราคาขึ้นมาถึงยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมอันนี้ที่ตลาดท่าน้ำนนท์ ถ้าไปดูอย่างอย่างเนื้อสัตว์เนี่ยหมูเขาบอกว่าหนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัมอันนี้หมูแดงช่วงสะโพกนะครับซึ่งขึ้นมาจากเมื่อช่วงปลายเดือนเมษายนเนี่ยสิบบาทต่อกิโลกรัม ก็ สามสิบ วันที่ผ่านมาขึ้นมาสิบบาทต่อกิโลกรัมไก่ก็ขยับขึ้นมาจาก หกสิบมาเป็นหกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมอันนี้ไก่สดทั้งตัวไม่รวมเครื่องในไข่ไก่เบอร์สามก็ขยับขึ้นมาประมาณยี่สิบสตางค์ต่อกีต่อฟองในทุกๆช่วงของของขนาดนะครับตั้งแต่ปลายเดือนที่ผ่านมาเหมือนกันคือราคาอาหารสดที่ที่ขยับเพิ่มขึ้นมาเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าไม่ได้ทำให้รายได้เขาดีขึ้นนะครับเพราะว่ายอดขายเนี่ยมันตกลงไป ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่าแรงที่ขึ้นมาสามร้อยบาทพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดสด บอกความรู้สึกว่าจริงๆไม่ได้ทำให้การขายสินค้าเนี่ยขายได้ดีขึ้นนะเพราะว่าราคาสินค้ามันขยับเพิ่มขึ้นเหมือนกันคนกำลังซื้อเท่าเดิมราคาสินค้าแพงขึ้นยอดขายก็ไม่ได้ขยับเพิ่มขึ้นไปเหมือนกัน
อืม คนกินน้อยลง
แต่นายกก็บอกว่ารู้สึกไปเองหรือเปล่า
เป็นความรู้สึกของประชาชนส่วนหนึ่งหรือเปล่า
รู้สึกต่อเนื่องมาจากน้ำท่วมหรือเปล่าคิดไปเองหรือเปล่าว่าของแพงอ่ะใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ เออ
เออ
แล้วตลาดที่กระทรวงพาณิชย์ไปตรวจก็ ทำไมมันตอนราคากระทรวงพาณิชย์ไปตรวจราคาไม่ขึ้นเนาะแต่พอผู้สื่อข่าวไปตรวจสำรวจราคามันขยับขึ้นมันก็แปลกแปลกเนาะ
อย่าบอกก่อนสิว่าจะไปอ่ะ
หรือไม่งั้นสองกลุ่มนี้ไปด้วยกัน
บอกทุกที เราไปสำรวจพร้อมกันเลย
เออดูเลยวัดเลย
วัดกันชิ้นต่อชิ้น
ของของใครแรงกว่า
ฮะ ก็แบบ
ไปพร้อมกันเลย นะฮะ
อืม
มีข่าวอาชญากรรมเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอน สิบเอ็ดโมงนะครับที่บริเวณที่ยิงนี่อยู่หน้าธนาคารทิสโก้จำกัดมหาชนตรงสมุทรสาครนะเอกชัยก็คือตำบลมหาชัยเนี่ยนะครับอยู่กลางเมืองมหาชัยเลยนะครับแล้วก็ห่างจาก สำนักงานกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยประมาณสักร้อยเมตรนะครับ มีการยิงคนตายและคนตายเนี่ยนะครับก็คือนาย ที่ชื่อว่าอะไรอะสุ สุ สุชเดชนะสุชเดชทับไกล คนนี้เป็นผู้ต้องหานะครับ ขับรถกระบะมานะครับแล้วก็ขับเข้ามาจอดที่หน้าทิสโก้กำลังหาที่จอดรถลงไปในธนาคารนะครับตอนนั้นก็มีรถกระบะอีกคันหนึ่งครับก็มาจอดแต่จอดในลักษณะที่คล้ายๆกับจอดผิด ผิดปกติ
อืม
คือเอาท้ายเนี่ยเข้ามาใกล้กับประตูข้างคนขับ
ค่ะ
นะฮะ
อืม
แล้วคนที่อยู่ท้ายรถกระบะก็ซัดเลยสี่นัดนะฮะ ยิงเข้าไปโดนที่คางโดนที่ไหล่โดนที่หน้าอกนะครับเสียชีวิต นายสุชเดชทับไกลคนนี้เป็นผู้ต้องหานะครับในคดีฆ่าแกนนำต้านถ่านหินนะครับที่สมุทรสาครเหมือนกันนะครับ ก็เป็นหนึ่งในสามคนที่เป็นผู้ต้องหาแล้วคือคดีฆ่าแกนนำต้านถ่านหินเนี่ยก็จับได้หมดเลยนะครับ
อืม
แต่ว่านายสุชเดชเนี่ยเป็นหนึ่งในสามคนที่ได้รับการประกันตัวออกมาและเมื่อวานนี้กำลังจะไปขึ้นศาลจังหวัดสมุทรสาครนะครับก็เลยมีการวิเคราะห์ เหตุแห่งการฆาตกรรมครั้งนี้ว่าเป็นการฆ่าตัดตอนเพื่อไม่ให้ขึ้นศาลแล้วบอกอะไรไปถึงตัวผู้บงการหรือเปล่า
อืม
นี่นะฮะ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ นายผู้ตายคนนี้เนี่ยนะครับก็ เป็นผู้ที่รับงานในการก่อคดีบ่อยครั้งในเขตจังหวัดสมุทรสาครก็ไม่แน่ใจว่านอกจากคดีฆ่าผู้นำต้านถ่านหินแล้วมีคดีอื่นอีกหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
อุกอาจนะฮะ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก่อนไหมคะ
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะครับ
ค่ะ
สักครู่ครับ
เช้าข่าวข้นคนข่าวเช้า
มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของผลกระทบที่ยังคงเกิดขึ้นจากน้ำท่วมบวกบวกกันกับเรื่องของการปรับค่าแรงสามร้อยบาทที่มีผลทำให้แรงงานในบางจังหวัดโยกย้ายนะครับไปสู่จังหวัดที่มีรายได้เรื่องค่าแรงเนี่ยสูงกว่าอย่างเช่นที่อยุธยาครับมีข้อมูลจากแรงงานจังหวัดของพระนครศรีอยุธยาบอกบอกว่าตัวเลขของแรงงานที่อยู่ในระบบผู้ประกันตนนะครับของของอยุธยาเนี่ยมีอยู่ประมาณ สามแสน ราย ตอนนี้มีข้อมูลว่าจากเหตุผลทั้งน้ำท่วมทั้งเรื่องการปรับค่าแรงทำให้แรงงานเหล่านี้เนี่ยเริ่มทยอยลาออกจากงานครับเพราะว่าค่าแรงขั้นต่ำของอยุธยาเนี่ยอยู่ที่ประมาณสองร้อยหกสิบห้าบาท แล้วก็ ย้ายออกไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าส่วนหนึ่งไปแถวแถวชลบุรีไปแถวแถวระยองซึ่งก็เป็นจังหวัดทางภาคตะวันออกซึ่งมีนิคมอุตสาหกรรมมีโรงงานอยู่เยอะแล้วแรงงานที่ได้รายได้ของแรงงานเนี่ยค่าแรงก็มากกว่าที่ชลบุรีด้วยนะครับก็ทางในอยุธยาเองเนี่ยผู้ประกอบการโรงงานต่างๆเขาก็เขาก็ทราบก็ทราบดีนะครับว่าปัญหาจะตามมาถ้าแรงงานจะย้ายไปมากกว่านี้ขึ้นค่าแรงให้อย่างบางโรงงานเห็นบอกจ่ายค่าแรงสามร้อยหกสิบห้าบาทต่อวันแต่ก็ยังมีมีแรงงานย้ายออกไปอยู่ดีนะครับที่น่ากังวลอีกจุดหนึ่งก็คือแรงงานจาก เอส เอ็ม อี ซึ่งแน่นอนว่าเจ้าของโรงงาน ความสามารถในการจ่ายค่าแรงก็น้อยกว่าโรงงานขนาดใหญ่อยู่แล้วเนี่ยแรงงานของ เอส เอ็ม อี อาจจะย้ายไปสู่โรงงานขนาดใหญ่มากขึ้นซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยภายใน หนึ่งถึงสอง ปีนอกเหนือไปจากแรงงานจะขาดแคลนภายในพื้นที่อยุธยาแล้วเนี่ยผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ก็อาจจะอยู่ลำบากมากขึ้น ทีนี้ไปดูข้อมูลจากทางชลบุรีจัดหางานจังหวัดชลบุรีก็ก็บอกเหมือนกันว่าตัวเลขของแรงงานที่ย้ายเข้ามาทำงานในชลบุรีก็มากขึ้นจริงครับมากขึ้นประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถึงยังไงก็ตามแต่ชลบุรีก็ยังคงขาดแคลนแรงงานอยู่อีกกว่า สองหมื่น ตำแหน่งนะครับ สองหมื่น ตำแหน่งที่ชลบุรียังต้องการแรงงานอยู่ขณะที่ตัวเลขข้อมูลจากทางด้านของสถาบันวิจัยอะไรต่างๆก็ยังมองตรงกันว่าการขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำสามร้อยบาทโดยเฉพาะระลอกที่สองกับอีก หลังจากเจ็ดจังหวัดนี้ขึ้นไปให้แล้วที่เหลือเนี่ยขึ้นอีกทั้งถ้าไม่เปลี่ยนนะครับถ้าไม่ไม่ ไม่ดึงออกไปจากห้าหกเป็นห้าแปดเนี่ยจะมีผลกระทบแรงและมากกว่าครั้งแรกด้วยเพราะว่าจะเป็นการขึ้นในอีกเจ็ดสิบจังหวัดซึ่งค่าจ้างเนี่ยห่างจากสามร้อยบาทมากถ้าปรับขึ้นมาเป็นสามร้อยบาทเมื่อไหร่ผลกระทบที่จะตามมาจะมากกว่าครั้งนี้แรงกว่าครั้งนี้อีกด้วยซ้ำไปดูเหมือนจะเป็นปัญหาที่ยังต้องรอการแก้ไขอีกเยอะสำหรับเรื่องของค่าแรงสามร้อยบาทนะครับ
อืม ค่ะส่วนความคืบหน้าข้อสรุป ที่ออกมาเมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าในช่วงวันที่หนึ่งวันที่สองนะคะเขามีการจัดประชุมสำหรับกรณียาซูโดอีเฟดรีนนะคะแล้วก็ deadline คือเมื่อวานนี้วันที่สามนะคะที่ต้องมีการส่งคืนทั้งหมดกลับเข้าสู่พูดง่ายๆให้กระทรวงกลับไปจัดการอีกให้อย.กลับไปจัดการอีกเนี่ยนะคะก็เมื่อวานนี้ค่ะมีการสรุปออกมาจากคณะกรรมการอาหารและยาก็คืออย.นะคะรองเลขาธิการคุณหมอพงษ์พันธ์วงศ์มณีท่านก็บอกว่ายอดรวมคือถ้านับตั้งแต่วันที่สี่เมษายนที่ผ่านมาเลยนะคะเพราะวันที่สี่เมษายนเป็นวันที่มีการประกาศกฎกระทรวงเอาไว้มีการประกาศของมีการออกประกาศของกระทรวงออกมาว่าต้องมีการส่งคืนเข้าสู่ระบบนะคะ นับตั้งแต่สี่เมษายนถึงวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะมีบริษัทยาจำนวนสี่สิบสามแห่งรายงานมายังอย.ถึงตัวเลขการคืนยาทั้งหมดนะคะว่าอยู่ที่ สิบแปดล้าน สามหมื่นสามพันหกร้อย กับอีกสี่เม็ดนะคะมีหลายสูตรค่ะหลายแบบที่สูโดเข้าไปผสมได้ไม่ว่าจะผสมกับพาราเซตามอลนะคะหรือว่าเป็นยาแก้หวัดสูตรที่มีสูโดอยู่ด้วยแล้วก็รวมถึงยาน้ำนะคะซึ่งในส่วนนี้เองเนี่ยมีการรวบรวมตัวเลขทั้งหมดแล้วประมาณสิบแปดล้านกว่าเม็ดเนี่ยถือว่าใกล้เคียงที่มีการคาดการเอาไว้นะคะว่าน่าจะอยู่ประมาณนี้อาจจะบวกนิดหน่อยหลังจากจากนี้อีกประมาณสักประมาณสัก สามถึงสี่ ล้านเม็ดนะคะที่เรนเคยสัมภาษณ์ไว้แล้วก็ในส่วนนี้เองค่ะหลังจากนี้ deadline ผ่านไปแล้วหลังจากนี้ทางอย.เองนะคะก็จะลงพื้นที่ตรวจปริมาณยาว่ามีหลงเหลือมีแอบขายแอบเก็บเอาไว้หรือไม่นะคะไม่ว่าจะเป็นที่ร้านขายยาหรือว่าคลินิกต่างๆแล้วจากนั้นปลายเดือนพฤษภาคมคือวันที่ยี่สิบห้าจะเรียกบริษัทที่ผลิตยาบริษัทที่นำเข้าซูโดอีเฟดรีนนะคะรวมถึงคลินิกสถานพยาบาลต่างๆที่ยังมีความประสงค์จะถือครองยาเนี่ยนะคะมาประชุมหาทางจัดยากลับเข้าสู่ระบบแต่ว่าที่ว่านี้จะเห็นอยู่ว่าหนึ่งกลุ่มคนไม่สามารถมีได้ก็คือร้านขายยานะคะ
ครับ
นอกนั้นถ้ามีใบอนุญาตแล้วก็กลับเข้ามาจัดระบบร่วมกันจะยังมีสูโดอยู่ได้แต่ว่าต้องผ่านการจัดระเบียบปลายเดือนนี้ค่ะ
สิบแปดล้านเม็ด
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ซูโดนะฮะ นี่ก็เป็นเรื่องยาวก่อนหน้าจะมีข่าวคุกนครศรีธรรมราชเนี่ยข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่มากและยังเป็นข่าวใหญ่อยู่นะฮะ ก็เคียงคู่กันไปกับข่าวค้นมือถือในเรือนจำนะครับสองข่าวนี้โหยาวนานนะฮะ มาดูข่าวเบาๆนะครับท่านผู้ชมครับก็ใกล้ถึงวันสำคัญนะครับวันฉัตรมงคลวันพรุ่งนี้นะครับก็อย่างที่บอกครับว่าวันพรุ่งนี้ก็มีข่าวว่าจะมี มีหลายท่านเข้าสู่ประตูวิวาห์นะครับมงคลสมรสเพราะถือว่าเป็นวันดีนะครับเมื่อวานนี้นะครับแม้จะยังไม่ใช่วันฉัตรมงคลก็มีดาราคุณจาพนมนะครับโทนี่จา
ครับ
ได้เข้าสู่พิธีมงคลสมรสนะครับกับทายาทเจ้าของโรงแรมดราก้อนบอลที่ระยองนะครับคุณปิยรัตน์โชติวัฒนานนท์หรือว่าน้องบุ้งกีนะครับ ความจริงเนี่ยนะครับคุณจาก็บอกว่าเขา เขาเนี่ยจดทะเบียนสมรสกันมาแล้วเขาแต่งงานกันมาแล้วนะครับตั้งแต่ธันวาคมปีห้าสาม
อืม
แต่ตอนนั้นเนี่ยนะครับก็ยังมีงานยุ่งอยู่นะครับและเสี่ยเจียงคือคุณสมศักดิ์ซึ่งเมื่อวานนี้ก็เป็นประธานในในพิธีแต่งงานด้วยนะครับก็บอกว่าเอาไว้สะดวกสะดวกแล้วค่อยมามาฉลองมงคลสมรสก็แล้วกันนะครับ
อืม
ช่วงนี้ก็เลยสะดวกแล้วก็เลยถือว่าจัดเป็นงานฉลองมงคลสมรสนะฮะเพราะทั้งคู่เนี่ยได้จดทะเบียนสมรสกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
แล้วคุณคุณจาพนมก็บอกว่าการได้แต่งงานเนี่ยนะครับเหมือนกับเป็นส่วนเติมเต็มในชีวิตของตัวเขาเลยนะครับเพราะเขาผ่านมาทุกอย่างแล้วเขาบวชแล้วเขามีชื่อเสียงแล้วนะครับพอเขาเป็นเป็น เป็นผู้ที่มีครอบครัวนะครับแต่งงานก็ถือชีวิตเนี่ยสมบูรณ์
อืม
และยิ่งสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับเมื่อผู้สื่อข่าวเห็นว่านี่เสี่ยเจียงนะฮะ นี่คุณสมศักดิ์ผู้สื่อข่าวเห็นคุณบุ้งกีนะครับท้องนูนๆก็บอกเอ๊ะ
อืม
นะฮะคุณจาพนมแกก็ยอมรับเลยก็บอกก็เราแต่งงานกันมาแล้ว
ก็มีน้องแล้ว
นะฮะ ก็มีน้องแล้วเดือนกว่าๆแล้วนะครับเนี่ยมีน้องเดือนกว่าๆแล้วนะครับยิ่งการที่มีน้องเนี่ยยิ่งทำให้เขารู้สึกว่า เขาเนี่ยชีวิตเขามีพลังมากนะฮะ เขายังรู้สึกว่าเขาต้องทำอย่างอื่นอีกมากเลยนะฮะถ้าเป็นไปได้อยากจะให้คนแรกนี้เป็นผู้ชายคนต่อไปเป็นผู้หญิงนะฮะตอนนี้
อืม คิดถึงคนต่อไปแล้วนะ
ครับผมก็เอ่อเป็นเซอร์ไพรส์ครับอยากให้
ใช่คิดถึงคนต่อไปแล้วเพราะว่าคุณจาพนมเขาพลังเยอะ
ฟิตจริง
น้อง
ๆ
ฟิตจริงๆครับ
เขานะครับ แล้วก็ได้ได้ความอนุเคราะห์จากคุณเสียด้วยครับผม
ครับ
เป็นไงครับผู้หญิงได้แปดล้านไปครอง
ก็ ดีใจดีใจนะคะ คือจริงๆแล้วเรื่องอะไรเรื่องเงินแล้วพวกนี้มันไม่ได้เรื่องสำคัญแต่ว่าแบบความรู้สึกว่าทำจะทำเซอร์ไพรส์ก็ดีใจแล้ว แต่ไม่เป็นไรจะให้พี่จาก็เลยขอเป็นร้องเพลงแทนค่ะ
แต่เมื่อกี้เพลงนั้นแพงหรือเปล่าครับพี่แปดล้านเพลงเดียว
ครับ โอ้แค่นั้นยังไม่คุ้มเลยครับ
เออ
ครับ
แต่เจ้าสาวทำไมถึงเลือกเพลงนี้มาเซอร์ไพรส์เจ้าบ่าว
จริงๆแล้วเคยเปิดให้พี่จาฟังนานแล้วค่ะ แล้วก็พี่จาก็ชอบ
ชอบมาก
ครั้งแรกที่พี่จาฟังพี่จาก็ชอบ แล้วก็พอดีว่าจะเนี่ยแต่งงานพี่จาก็ร้องทุกวันเลยชอบก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวถ้านั่นเราอยากจะไม่รู้จะตอบอะไร ไม่อยากจะพูดก็เลยเอาเป็นว่าร้องให้ฟังแล้วกัน
ฝึกร้องนานไหมคะ
ก็ ฟังทุกวันค่ะร้องทุกวัน
เขาเป็นนักดนตรีเขาเป็นนักร้อง ครับ
มาถึงข่าวดีข่าวหนึ่งแล้วกันนะคะ
ครับ
น้องกีก็มีไอ้นี่ละจาก็จะได้เป็นพ่อคนแล้ว น้องกีก็จะได้เป็นแม่คนแล้วเป็นยังไงบ้าง
ผมไม่ใช่คนนะ
เราผมสิคน
อืม
ผมไม่ใช่คนแล้วครับ เป็นพ่อคนแล้ว
เป็นอะไรเป็นพ่อ
ครับผมครับผมก็รู้สึก ดีใจนะครับดีใจครับ ให้
ถามกีนี่อ่ะความรู้สึกแรกที่เราเรารู้ว่าเราได้เป็นแม่คนแล้วเป็นยังไงบ้าง
สาว
ก็ตกใจเหมือนกันค่ะงงๆเหมือนกันคือจริงๆที่อยู่กันมาเป็นเป็นปีนะคะคือก็แบบไม่ไม่ซีเรียสไม่อะไรคือก็อะไรเงี้ยก็ปล่อยปล่อยมาตลอดแต่ว่าก็คือ พอเราจัดงานเนี้ยก็เอออยู่ดีก็อ่ะพอดีเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยยังยังยังคุยกันอยู่ว่าเออมันก็แหมมันพอดีบังเอิญเลยนะ
ไม่เขาเขาบอกว่าผมมีน้ำยาเนาะ
อ่า
เออเราก็พูดได้ใช่ไหมล่ะเออ
แต่แสดงว่าแปด
อยู่สามปีเนี่ยโอ้โหไม่มีน้ำยา
แสดงความยินดีด้วย
คุณนิจาอายุ สามสิบหก นะครับ ส่วนเจ้าสาวเนี่ยอายุ ยี่สิบสอง เองนะฮะ และสังเกตดูนะฮะนี่เป็นนี่เป็นคนทำธุรกิจจริงๆนะฮะการให้สัมภาษณ์ของฝ่ายหญิงเนี่ย คือเสียงอะไรจะมั่นคงมาก
เชี่ยวชาญมาก
คือคือไม่ก้องแก๊งอ่ะ ใช่ไหมการพูดการจานะดูเป็นหลักเป็นฐานอายุเพียงแค่ ยี่สิบสอง นะครับ
ใช่ครับทั้งชายทั้งหญิงเป็นลูกเราทั้งนั้นครับผม
น่ารักน่ารัก
อ่ะ
แล้วก็ปิดท้ายปิดท้ายที่แอปพลิเคชันอีกหนึ่งแอปพลิเคชันนะคะที่ คิดโดยคนไทยแล้วกำลังโด่งดังไปทั่วโลกวันนี้ แอท โยแวร์ หรือว่าคุณพีรพลจะพาไปรู้จักกับ ShopSpot ค่ะ
ถ้าพูดถึงการเปิดท้ายขายของบนอินเทอร์เน็ตหลายคนคงนึกถึงขั้นตอนเดิมๆเริ่มจากการถ่ายรูปสินค้าของเราแล้วเข้าไปโพสต์ในเว็บขายของตั้งราคาแล้วก็นั่งตั้งตารอให้คนมาติดต่อขอซื้อที่ดีหน่อยก็ขายได้ทันทีหรือไม่ก็นั่งเหงาไปจนกว่าจะหมดเขต จากตลาดออนไลน์ยุคหน้าเว็บมาถึงวันนี้ที่วิถีชีวิตไซเบอร์เริ่มย้ายมาอยู่บนมือถือเป็นที่มาของแอปที่ไม่สนการเปิดหน้าเว็บแบบเดิมๆแต่มาเปิดตลาดใหม่ซื้อขายสินค้ากันผ่านแอปในมือถือสมาร์ทโฟนแทนแอปนั้นชื่อว่า ShopSpot และคนที่ปิ๊งลู่ทางแล้วลงมือทำจนสำเร็จคือชายไทยอกสามศอกคนนี้
สวัสดีครับผมณัฐสกลหรือปอจาก ShopSpot ShopSpot เป็นแอปพลิเคชันบนมือถือที่ช่วยให้ทุกคนขายของได้ง่ายๆ ในเวลาไม่ถึงหนึ่งนาที
คลิปนี้คุณณัฐสกลส่งมาให้แฟนๆเช้าข่าวข้นไอทีโดยเฉพาะครับ อัปโหลดข้ามฟ้ามาระหว่างไปเก็บตัว หนึ่งร้อย วันกับทีมงานอยู่ที่สิงคโปร์อย่างที่เห็นในภาพ หลังจากเมื่อต้นปีคว้ารางวัลไอเดียแอปเจ๋ง แล้วซุ่มพัฒนาจนแอปเวอร์ชันแรกออกมาให้โหลดใช้กันแล้วในไทยและสิงคโปร์แต่ชื่อเสียงขจรไกลได้รับความสนใจไปทั่ว ล่าสุดก็เป็นหนึ่งดาว of Asia และกำลังจะ
ที่ตลาดเอเชียก่อน โดยเริ่มต้นจากประเทศไทยและสิงคโปร์ เพราะว่าเรารู้จักสองตลาดนี้เป็นอย่างดี หลังจากนั้นเราก็จะขยายตลาดไปสู่ประเทศอื่นๆในเอเชียอย่างเช่น อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ เป็นต้น แล้วก็หลังจากนั้น เราก็จะก้าวไปสู่ตลาดโลกด้วยกัน ก่อนจะขอทิ้งท้ายด้วยวิดีโอของ ShopSpot นะครับ ลองชมกันดู
จุดเด่นของแอปนี้คือความซื้อง่ายขายคล่อง แค่เราอยากขายอะไรก็ยกมือถือเปิดแอป ถ่ายรูปสินค้านั้น ตั้งราคาใส่รายละเอียดนิดหน่อย แล้วก็โพสต์เข้าตลาดของ ShopSpot หรือจะพ่วงไปประกาศขายใน Twitter กับ Facebook ก็ได้ และเมื่อมีคนเปิดแอปมาเห็น หรือค้นมาเจอ สนใจสินค้าก็แค่ถามไถ่ต่อรองจนพอใจ แล้วก็นัดหมายจ่ายซื้อส่งของกันเลย เห็นอย่างนี้แล้วถ้านักพัฒนาโปรแกรมคนไหนคิดว่ามีจุดอ่อนที่ตนเองเป็นคนไทย ต้องบอกไว้เลยว่าผิดถนัด ดูอย่าง ShopSpot นี้สิครับ คิดและทำโดยคนไทย แต่กดไลค์กันทั่วโลก
อย่าลืมติดตามผลงานของพวกเรานะครับ สวัสดีครับ
เช้าข่าวข้นคนข่าวเช้า